สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการ เจ ซี Hot Sale นะครับ
JC Hot Sale
วันนี้ก็อยู่กับคุณผู้ชมเช่นเคยผ่านทางแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ของเรานั่นก็คือ
วอขีด Joy and Coin นั่นเองนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
รวมถึงท่านไหนอาจจะรับชมรับชมผ่านแอปพลิเคชันก็ได้
ครับ
ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะ
อืม
เขามีมานานแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเอานะคะ รีบดาวน์โหลดเลย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS นะคะ เข้าไปที่ Google Play ค่ะ
อืม
หรือว่า App Store นั่นเองนะคะ
อืม
มีชื่อว่า เจ ซี เอ็ม Commerce ค่ะอืม
ถูกต้องนะครับ สามารถที่จะเข้าไปช้อปปิ้งผ่านแอปพลิเคชันนั้นได้
ง่ายมาก
แล้วก็ไปเอ่อทำการดูรายการทีวีย้อนหลังก็ได้
ได้ค่ะ
หรือจะดูสดก็ได้นี่คือความพิเศษของอ่ารูปแบบของแอปพลิเคชันของเรา
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
มีให้โหลดฟรี ไม่ว่าจะใช้เป็นแท็บเล็ต
อืม ค่ะ
บางทีไม่เข้าใจเรื่องระบบปฏิบัติการ
งงไปหมดเออ
แท็บเล็ตใหญ่ๆนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นสมาร์ทโฟนก็
ค่ะ
น่าจะเกือบทุกรุ่นในเมืองไทยแล้วนะ
ทุกรุ่นในเมืองไทยจะเป็นหัวเว่ยซัมซุงโซนี่อีริกสันไอโฟนนะคะเออได้หมดเลย
อืมได้หมด อืมได้หมดบางคนงงว่าตัวเองใช้อะไรยังไม่รู้เลยบางคน คุณแม่ก็ยังงงเลย
จะใช้ iOS หรือ Android
เฮ้ย แม่ใช้อะไรวะเนี่ย คือไม่รู้ว่า Android หรือ iOS หรืออะไรเงี้ย
งงหมดเพราะว่าจะมี Windows Phone นะเออเยอะแยะอะ
อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็เข้าไปดาวน์โหลดตัวนี้มาใช้กันนะครับ แล้วก็เรื่องของอ่าเบอร์โทรนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากเอาไว้ใครที่อยากจะคุยมากกว่า บางคนไม่ไม่ชอบพิมพ์
สอบถาม อืม
ชอบคุยอ่ะ อยากจะคุย
คือคือบางอย่างเนี่ยนะ
อืม
เหมือนเราพิมพ์แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะขาดตกอะไรไปหรือเปล่านู่นนี่คือเราอยากได้ข้อมูลทันทีนะคะ
ตอบ เออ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 อยากคุย โทรมา
ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่
ครับ
ศูนย์แปดหก นะคะ แปดแปดสาม ค่ะห้าแปดห้าแปดจ้าอืม
ห้าแปด ห้าแปดอืม นะครับก็ฝากเอาไว้ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของเอ่อหน้าร้อน
อืม
นะครับ อันนี้น่ารัก
เอ้ย
เอ้ย
ได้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 วันนี้ปรบมือปรบมือ
อันนี้ เอาเลขบัญชีไหม โอนตังค์ให้หน่อยยี่สิบกับค่าข้าว
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท
<laughs> ช่วงนี้ คือตอนนี้มันหน้าร้อนแล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกคนก็อารมณ์ร้อน
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าในโลกโซเชียลตอนนี้มันขับเคลื่อนไปด้วยเรื่องราวต่างๆ มากมายโดยเฉพาะเรื่องที่ผมเห็นบ่อยมากนั่นคืออารมณ์ของคนใช้รถใช้ถนน
ค่ะ คือ ใช
ทุกวัน่นี้จะต้องมีคลิปอย่างน้อยๆ เอาน้อยๆที่ผ่านตาผมนะหนึ่งคลิป
ค่ะ
บนท้องถนนไม่รู้จะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่บางทีก็เป็นเรื่องที่ดีบางทีก็เป็นเรื่องที่แต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องที่
ไม่ดี
มันเกิดการปะทะกัน
ใช่ คือเหมือนด้วยความที่
ไม่รู้ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
ไม่รู้แหละอากาศร้อนหรืออารมณ์ร้อนก็ตามคุณผู้ชม
เออ หรือว่าคนคนเนี่ยไปอัดกันอยู่บนท้องถนนมันทำให้ทุกอย่างมันรีบมันแข่ง
คือเรารู้สึกแบบ โอ๊ย ไม่ไหวแล้วกดดันเหลือเกินเออ
ใช่ป่ะ เชื่อว่าบางคนเนี่ยใช้ชีวิตบนท้องถนนมากกว่าใช้ชีวิตในการ
ค่ะ
นอนบนเตียงซะอีก
ถูกต้อง
บางคนอาจจะทำงานวันหนึ่งนอนแค่ สามสี่ ชั่วโมงแต่อยู่บนถนนเชื่อไหมบางคนอยู่แบบ
ค่ะ
เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมง
อืม
นึกว่าไปทำงานชั่วโมงครึ่งกลับบ้านสองชั่วโมง
พรีมเนี่ย พรีมเนี่ยอยู่บนถนนวันหนึ่งเกือบห้าชั่วโมง
เป็นไง เคยกินข้าวบนรถไหม
เคย
บ่อยมากนะอาชีพอย่างพวกเรา
กินข้าว ใช่ กินข้าวบนรถนี่คือค
มันไม่มีเวลาครับคุณผู้ชม
คลุกมาจากห้องแล้วก็ถือจานลงไปเลยจ้ะ
แต่ไม่ดีนะคือคือคือพยายามแบบอย่าทำแบบนั้น แต่บางทีเราเราเราไม่มีเวลาบางคนก็ต้องแบบกินข้าวบนรถบางทีคุยกับลูกบนรถเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ ค่ะ
FaceTime ได้หน่อยเมื่อก่อนเราไม่เคยเชื่อว่าวิวัฒนาการการคุยกันและเห็นหน้าทางโทรศัพท์จะเป็นไปได้
อืม ใช่ค่ะ
ถูกป่ะเมื่อก่อนในยุคที่คุณเคยใช้พวกเพจเจอร์หรือคุณใช้โทรศัพท์
ส่งข้อความยาวเกิน สี่สิบ ตัวอักษรไม่ได้ด้วยเออ
ใครที่เกิดทันรุ่นผมคือใช้ Windows เอ็ม เอส
เอ็ม
U เนี่ยนะฮะหน้าจอเป็นเขียวๆแล้ววิ่งเนี่ยตอนนี้ต้องอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบขึ้น
คืออะไร คือคืออะไร Windows เอ็ม เอส อันนี้ไม่ทันจริงถ้าเพจเจอร์ทัน
ไม่เคยใช้เหรอ
เพจเจอร์ตอนประถม
เมื่อก่อน เมื่อก่อนคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่มีเมาส์สั่งงานใช้ต้องเป็นแบบพิมพ์เอาอยากทำอะไรต้องสั่งงานโดยการตั้งฐานแล้วพิมพ์มัน
เอ้ยไม่ทันไม่ทัน
นี่คือยุคของโลกที่มันเปลี่ยนไปผมก็บอกว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากไม่ทันจริงเหรอ
ไม่ทัน
ทีมงานทุกคนนี้พยักหน้าหมดเลยนะเอ้ยเคยเคยเค้ยคราวนี้พอพอมายุคนี้มันก็เชื่อไม่เมื่อก่อนเราไม่เชื่อกันหรอกว่าจะทำได้ที่เห็นหน้ากันเลยที่แบบ
เอ ยไม่ทันน้องไม่ทัน ค่ะ อืม
โหเป็นเรื่องยากอะคุยกันผ่านเดี๋ยวนี้เป็นไงเป็นเรื่องปกติแล้ว
ค่ะ อืมถูกต้อง
ทุกคน FaceTime แล้วเดี๋ยวนี้ในไลน์ FaceTime เป็นกลุ่มเลย
อืม
เคยยัง
ใช่
โอ้โหสนุกสนานกันหมด
คุ คุยนอกจากคุยเป็นกลุ่มแล้วเดี๋ยวนี้เขามีประชุมงานอย่างนั้นด้วย เพราะว่าแต่เออผู้ที่ปรึกษาแต่ละคนอยู่คนละประเทศอย่างเงี้ยเขาก็จะนัดเวลากัน
ได้ไง มันเร็วกว่า ถูกต้อง เฮ้ยดีนะ
นะคะ แล้วเขาก็จะประชุมงานอย่างนั้น แล้วก็ถ่ายกล้องไปที่แปลนงานได้หมดเลย
เนี่ย มีประโยชน์มากๆเพราะฉะนั้นมันเป็น conference ในรูปแบบของเอ่อโซเชียลมีเดียที่
ค่ะ ถูกต้อง
ใช้ประโยชน์มันให้ดีก็ดี
ใช่ค่ะคือเอาอย่างนี้เราต้องก้าวทันเทคโนโลยี
นะครับ อยากจะฝากไว้เนี่ยว่าไปดาวน์โหลดไปอะไรให้มันอันไหนที่มีประโยชน์ก็ดีหรือบางทางบางท่านเนี่ยบางคนเกี่ยวกับเรื่องของคลิปวิดีโอบางทีไปเจอเหตุการณ์อะไรก็ถ่ายเก็บเอาไว้
นะคะ ค่ะ ถูกต้อง
ช่วยในเรื่องของบางทีเป็นคดีความกฎหมายก็ช่วยได้หรือช่วยตามหาหรือบางทีมันแม่ถ้ามันมีคลิปอยู่มันจะยืนยันอะไรคำตอบได้ผมว่ามันก็เป็นประโยชน์ขึ้นเออดีนะ
เออ ใช่คือถือได้ว่าบางครั้งเนี่ยคือคนเราเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกก่อนรู้หน้าไม่รู้ใจ
ครับ อืม ถูกต้อง
มีคลิปไว้นะคะ ปลอดภัยกว่า
ดีกว่าใช่ไหมเออ
นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะรวมถึงนะคะ เราต้องก้าวทันเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งผู้บริหารของเรานะคะทาง
ครับ
Joy and Coin ค่ะ มีวิสัยทัศน์มาก ได้มีการทำแอปพลิเคชัน
มีครบถ้วน
เจ ซี เอ็ม Commerce มาให้ทุกคนได้ใช้
อืม จะเอาอะไรล่ะมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างระบบ
มีทั้งแอป
เอ
มีทั้งเว็บไซต์มีทั้งแฟนเพจโอ้ครบไปหมดเลย
อ อืม ใช่แล้วนะคะตอนนี้นะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับใครที่พลาดด้วยนะคะ
นะครับฝากเอาไว้
กับงานฉลองอันอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
ครับ
ที่เพิ่งผ่านพ้นไปคุณผู้ชมค่ะมีอีกแน่นอนในปีหน้าค่ะ
อืม
รอติดตามนะคะ
ครับ
ส่วนตอนนี้นะคะกับรายการ JC HOT SALE ค่ะ มากับโปรโมชั่นร้อนแรงอยู่แล้ว ใครเห็นผลิตภัณฑ์ข้างทีมอยู่แล้ว ดูปุ๊บรู้ปั๊บเลยเพราะว่าขายดีมาก
เห็นไปบอกว่า มีคนบอกไปเดินชิมในงานอยู่นี่เป็นไงคนเยอะไหมวันนั้นที่บูธ
ใช่เลยค่ะพอดีว่าไปถ่ายรายการไลฟ์สดลง
อืม
Facebook นะคะ แล้วก็บังเอิญ เดินผ่านไปที่บูธของกาแฟหยงหมิงพอดี
อืมอืม อืม
คนลุมเยอะมากนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ตั้งเป็นกองสูง แล้วก็
ครับ
มีเอ่อพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ
ครับ
ยกออกมาให้ชิมก็เลยได้ชิมสดๆอร่อยมาก
อืม
ถ้าใครเป็นคอกาแฟถือว่าเด็ดเลยนะคะ
อืม
และยิ่งถ้าใครที่ต้องดื่มกาแฟตอนเช้าไม่งั้นไม่ตื่นทำงานไม่ได้ วันนี้ค่ะคุณจะไม่ได้ได้แค่กาแฟ คุณจะได้ส่วนผสมที่เป็นสารสกัดในการบำรุงร่างกายรวมไปด้วย
อืม ครับ
อยู่ในนี้เลยกับ
อืม
Yong Ming Herbal Coffee หรือภาษาไทยง่ายๆก็คือกาแฟยงหมิง
ครับ อืม
ผสมสมุนไพรนั่นเองอ่า
โอ้ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับเขาบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรอร่อยละมุนลิ้น
ค่ะอืม
แล้วก็ลงตัวด้วยสมุนไพรหอมกรุ่นเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
นี่คือคอนเซปต์ของเขา
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยมันตอบโจทย์กับคนที่เป็นอยู่ในยุค สี่จุดศูนย์ ของเรานี้มากนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรับประทานกาแฟไปด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วบำรุงสุขภาพไปด้วย ผมเห็นแป๊บเมื่อกี้ ตอนแรกไม่เคย ไม่เคยเห็น
อ่า
อ่า เราก็เห็นปุ๊บเราเฮ้ย เหมาะกับแม่ เหมาะกับคุณปู่คุณย่าที่เราทานกาแฟทุกเช้าอยู่แล้ว
ถูกต้อง ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เติมเรื่องของความมีประโยชน์ในสมุนไพรเข้าไป
อืม
มันลงตัว แอบถามน้องพิมพ์ว่าตอนรับประทานกลิ่นมันเป็นยังไงตอนนั้น
หอมมากคืออย่างนี้
อืม
บางคนจะเข้าใจผิดว่ากาแฟสมุนไพรนี่จะต้องมีกลิ่นเหม็นเขียวหรือว่ามีกลิ่นสมุนไพรไม่ใช่
เออ มันจะรสชาติเอออะไรอย่างเงี้ย เออ
อันนี้เป็นกลิ่นกาแฟทั่วไปแบบหอม ถ้าใครยิ่งชอบกินกาแฟ
ๆ เหรอ
หอมมากพอดื่มให้ปุ๊บนะคะคุณผู้ชมขารสชาติที่พิมพ์ได้รับคืออย่างแรกคือไม่หวานเกินไปเพราะว่าพรีมเป็นคนไม่ชอบทานหวานเนาะแล้วทานหวานแล้วมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเรานะคะตัวนี้เนี่ยไม่หวานเกินไปและที่สำคัญคือยังมีรสชาติของกาแฟแบบชัดเจนเอาง่ายๆเขาใส่สมุนไพรจีนลงไปเนี่ย
แสดงว่า อืมๆ อืม ๆ อืม ครับผม อืม อืม อืม
ไม่รู้สึกเลยนะคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมันไม่เปลี่ยนรสชาตินั่นเองนะคะรสชาติดีนะคะ
แสดงว่าโอ้โฮเขาทำสูตรมาได้แบบลงตัว
มากอืม
แล้วทำให้เนี่ยเวลาทานกาแฟเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความแปลกหรือแตกต่างไป
ค่ะ ใช่ใช่
บางคนพอกาแฟไม่ถูกลิ้น มีกลิ่นเปรี้ยว มีกลิ่นอะไรบ้าง แล้วไม่อยากทานแล้ว ไม่ไม่ถูก
ทานไม่หวานใช
ไม่ถูกคอแต่อันนี้มันอาจจะว่าอย่างที่บอกว่ามันลงตัวเหมาะเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มีสารสกัดจากสมุนไพรจีนนะเอาแบบไปเร็วๆหน่อย
่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเบรกนี้จะหมดเวลา
อืม
มีอ่า
เออ
มีเป็นถั่งเช่านะครับ แก้อ่อนเพลียภูมิแพ้ แล้วก็แก้หย่อนสมรรถภาพ อ่า สมรรถนะ สมรรถภาพทางเพศนะครับ
ค่ะ นะคะสารสกัดจากตังกุยค่ะช่วยในการบำรุงโลหิตนะคะลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ
อืม ครับ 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 มีสารสกัดจากเห็ดหลินจือครับ กระตุ้นภูมิคุ้มกันป้องกันประสาทเสื่อมนะครับ ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจครับ
ค่ะตามมาด้วยสารสกัดจากโสมนะคะป้องกันความชรานะคะช่วยในระบบย่อยอาหารนะคะระบบความจำนะคะและช่วยควบคุมระดับปริมาณน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม ครับผมแล้วก็ยังมีเก๋ากี้นะครับ แก้อ่อนเพลียบำรุงสายตานะครับ แก้อัลไซเมอร์ แล้วก็ลดความดันโลหิต รวมถึงช่วยตับนะครับ
ค่ะ
ให้ทำงานปกติดีขึ้น นี่เป็นเขาเรียกว่าหลักๆส่วนหนึ่งที่อยู่ใน
อืม ค่ะ
อ่า ตัวที่เป็นกาแฟตรงนี้บางคนบอก
ใช่ค่ะ
หู มันเอามาอยู่ในนี้ได้ไง มารวมได้ไง นี่แหละครับ วันนี้ทำได้แล้ว
อืม
แล้วโปรโมชั่น โอ้โห
ดีมาก
ราคาดีมากนะคุณผู้ชมนะ
เอางี้เดี๋ยวพูดคร่าวๆก่อนเบาๆแล้วเดี๋ยวจะมาย้ำกันถึงรายละเอียดกันในเบรกหน้าแน่นอนโปรโมชั่นตอนนี้นะคะราคาปกติ
เออ ครับ อืม ราคาดีมากครับคุณผู้ชม
สามร้อยเก้าสิบสำหรับสมาชิกนะคะซื้อเพียงแค่
ครับ
สองร้อยแปดสิบ บาทได้พี
อืม
วี สี่สิบสองจุดห้า พี วีแปลว่าซื้อ
อืม
สิบ กล่องก็จะได้ พี วี ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วีนั่นเองนะคะลดราคาลงมาเกือบ
ครับผม
หนึ่งร้อย บาทและยังมีโปรโมชั่นค่ะเป็นโปรโมชั่นของการแนะนำ
ครับ
ผู้ที่แนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟหยงหมิงนะคะใน
อืม
หนึ่งพัน กล่องรับสิทธิ์หนึ่งที่นั่งบินไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลี
ครับ โอ้โฮ
โอ้
นี่ทานกาแฟแล้วยังไปเกาหลีได้อีกเหรอเนี่ย
เกาหลีเนี่ยไปตามล่าซีรีส์เกาหลีรู้จักเปล่าเอ
โอ้โฮ นี่เพิ่งพาคุณแม่ไปเองวันเกิดเขาเออนี่สบายนะถ้าเกิดเราซื้อให้คุณแม่หรือให้ใครบ่อยๆนี่เราก็มีสิทธิ์ที่ไปเกาหลีได้ด้วยนะ
เออค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
แล้ววันนี้ราคาเนี่ยสำหรับสมาชิกสองร้อยแปดสิบบาทเองได้
ค่ะ
พี วี พ่วงมาด้วยสี่สิบสอง พี วีสี่สิบสองจุดห้า
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ
เหรอ
สี่สิบสองจุดห้า พีวี
โอ้โห
นะคะ ถ้า สิบกล่องก็จะได้ประมาณ
ยอดเยี่ยมมากๆครับผม
สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วีเอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวมาดูทุกอย่างให้ทั้งหมดในเบรกหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงรอติดตามด้วยอีกสักครู่เดียวค่ะ
ครับ พักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่เบรกที่สองนะคะในรายการ
ครับผม
JC Hot Sale นะคะ โอ้โห
ยังอยู่
เบรกนี้มีเอฟเฟกต์ด้วย
ยังอยู่กันนะครับกับกาแฟยงหมิงนั่นเอง
เออถูกต้อง
กาแฟดีๆเพื่อสุขภาพนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับให้คอนเซปต์หรือว่าสโลแกนไว้ว่าเป็นกาแฟที่สูตรอร่อยละมุนลิ้นนะครับยังไม่พอค่รับลงตัวด้วยสมุนไพรนะครับแล้วก็ยังบอกว่าหอมกรุ่นเพื่อสุขภาพด้วยครับ
ค่ะถูกต้อง นี ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ถ้าใครติดตามนะคะ ทางรายการ JC Hot Sale เนี่ยก็จะทราบดีว่าเราเคยมีผลิตภัณฑ์เอ่อเสริมอาหาร
อืม อืม ครับผม
หยงหมิงนะคะขนาดแคปซูล
ครับ
สามสิบ แคปซูลมาออกอากาศกับรายการเรียบร้อยแล้วก็มาจัดโปรโมชั่นดีๆ
ครับผม
เช่นซื้อ สองแถมหนึ่งอ่ะมีการสะสมแต้มนะคะ
ครับ
บินไปประเทศอินเดีย
อืม
นะคะ และนอกจากนั้นค่ะ ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคอกาแฟอยู่แล้วแนะนำเลยค่ะ
ครับ
ถ้าคุณบอกว่าอุ้ยไม่ชอบกินอะไรที่เป็นแคปซูลรู้สึกเหมือนกินยา
อืมอืม
วันนี้อยากจะบำรุงสุขภาพและชอบดื่มกาแฟแนะนำกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะ
อืม
กาแฟหยงหมิง เพราะว่านอกจากว่าจะเป็นกาแฟแล้วนะคะ เขาก็ยังมีส่วนผสมของสมุนไพรจีนที่อยู่ในหยงหมิงนั่นแหละ
อืม อืมอืม อืม
อยู่ในแคปซูลหยงหมิง
อืม
มาผสมในกาแฟด้วยนะคะตรงนี้นะด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนอยู่
เชื่อว่า เชื่อว่าคนทานกาแฟในในในเมืองไทยเนี่ยน่าจะเยอะนะ
อืม ค่ะ มาก
แล้วก็เอาแบ่งเป็นประเภทก่อนที่ทานประจำก็คือต้องทานทุกเช้า
เช้าวันละแก้ว
อ่าอันนี้ก่อนแล้วก็จะมีที่ทานแบบว่าทานในระหว่างวันอันนั้นทานแบบไม่ได้แบบไม่ได้ติดมากแต่ก็ทานได้ตลอดเวลาง่วงหรืออะไรก็อยากจะไปทานหรือว่าไปนั่งคุยงานก็อยากจะทาน
ใช่ ใช่บางครั้งก็ทานถูกต้อง ค่ะ
หรือบางคนที่อาจจะทานเพื่อสุขภาพแต่ผมเชื่อว่าคนที่ทานเป็นประจำทุกเช้าเนี่ย
ถูกต้อง อืม
จะได้ประโยชน์จากกาแฟอยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันมีเรื่องของตัวส่วนส่วนผสมของสมุนไพร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
มันจะไปช่วยให้คุณเนี่ยนะครับดีขึ้นในเรื่องของระบบร่างกายเพราะฉะนั้นผมถือว่ามันเป็นการบวกแล้วก็เป็นประโยชน์อันสูงสุดต่อร่างกายยอดเยี่ยมนะ
ใช่ ใช่แล้วก็คือว่าถ้าเราต้องทานกาแฟอยู่แล้ว
ครับผม
เราลองเปลี่ยนไหมจากกาแฟที่แก้วละประมาณ เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้ถูกๆข้างทางก็ต้องสี่สิบห้า
อืม เท่าไหร่เป็นไงบ้าง นี่เป็นคำยืนยันจากเจ้าของร้านกาแฟที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
ถูกๆข้างทางต้องสี่สิบห้า ใหญ่ที่สุด
ในย่านปิ่นเกล้านะครับใหญ่ที่สุดเลยนั่นก็คือนะครับใช้แก้วใหญ่ที่สุดใส่น้ำแข็งเยอะมาก
ใช่แล้ว <chuckles> ใช่ถูกต้องอาบน้ำแข็ง ไม่ใช่เดี๋ยวมีคนคนไม่อุดหนุนหนูนะคะ
<laughs> ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ อ่าร้านยังเปิดอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดใหม่เร็วๆนี
อ๋อกำลังกำลังกำลัง rebrand อะไรขึ้นมาใหม่แต่เมื่อก่อนเปิดอยู่กี่ปี
้กำลัง ใช่กำลังหาสถานที่ สามปี
อ่า เล่าให้ฟังว่าถ้าถ้ากาแฟมันจะอะไรนะเมื่อกี้พูดถึงว่า
ขายดีมาก คือกาแฟเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมคนไทยเนี่ยจะติดกาแฟ
อาคน อืม อืมๆ
นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพราะว่าพี่มีคนรอบข้างรวมถึงเพื่อนสนิทเนี่ยที่ว่า
ผู้ใหญ่อะกินเยอะ อืม
ถ้าไม่ต้องผู้ใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวนี้เด็กนักเรียนมัธยมปลายก็กิน
เหรอ เด็กก็กินเหรอ? โอ้โฮ
เพราะว่าเขาเรียนแล้วเขาง่วงแล้วพอเขาทานกาแฟแล้วแบบมันตื่นทำให้ไม่หลับ
อ๋อ คือตื่นเช้าอะ แล้วอิ่มท้อง
ใช่
บางคนอยู่ท้องนะเออ
ใช่นะคะกาแฟเนี่ยนะด้วยความที่ว่ามันเป็นการคือบางคนเนี่ยเริ่มเวียนหัวเคยเป็นนะ
ๆๆอืม
ตอนเช้าเหมือนน้ำตาลในเลือดต่ำเวียนหัวทานกาแฟเข้าไปนอกจากจะได้คาเฟอีนแล้วก็ยังได้พวกความหวานน้ำตาล
ทำไมอะอ๋อเหรอ อืม กระตุ้น อาๆๆอืม
ช่วยกระตุ้นสมองด้วยนะคะและสำหรับบางคนที่ทานระหว่างวันคือตกบ่ายแล้วร่างกายจะง่วง
ๆ อือๆ
แล้วทานกาแฟหนึ่งแก้วอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
แต่บางคนเนี่ยอย่างที่พิมพ์รู้จักมีหลายคนนะคะที่เป็นคนทำงานหนักๆเขากินกาแฟวันละสามแก้ว
อืม ครับ อ
แล้วนอนหืลับด้วยนะ
ม
กินเช้ากลางวันแล้วเย็น
คนที่ทานมันต้องติดแน่ ๆ เลยนะ
สังเกตว่าร้านกาแฟในประเทศไทยนะคะ
อืม
จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเยอะ เป็นร้านกาแฟนะ
เออ
หรือว่าอาจจะปิดทุ่มหนึ่ง
อืม ๆ
ซึ่งเราอาจจะเคยสงสัยว่าหลังบ่ายสามควรจะกินกาแฟเหรอใช่ไหม
อืม แพงไหมเนี่ยแก้วหนึ่งเนี่ยแพงไหม?
แพงถ้าเกิดว่าเป็นร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะตกเกือบร้อยร้อยกว่าบาท
โอ้โฮ
นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ
ไอ้กาแฟที่มันกินในช็อปพวกกา เป็นกาแฟแบบกาแฟสด
อ่า กาแฟชง กาแฟสดนะคะแต่แพงค่ะ
เอออย่างงั้นน่ะแพงเนาะ
แต่วันนี้นะคะ
อืม
คุณสมบัติหรือว่าสรรพคุณต่างๆ ไม่ได้ต่างกันเลย รวมถึงรสชาติหอมหวานอร่อยนะคะ
อืม อืม
เหมือนกันด้วยอยู่ในตัวนี้แล้วกับกาแฟหยงหมิงคุณผู้ชม
อืม แต่ได้ประโยชน์เยอะมากนะครับ
ใช่แล้ว
เรามาพูดถึงเรื่องของสารสกัดที่ ที่เมื่อกี้เล่าคร่าวๆอา
อ่ะย้ำกันอีกสักครั้งเพราะว่ากลัวคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาชมเบรกนี้นะคะเดี๋ยวจะไม่ทราบเนาะอ่ะมาดูสารสกัดตัวแรกค่ะ
ครับผม ครับ อืม
กับตังถังเช่านะคะ หรือว่าถังเช่าหรือว่าหญ้าหนอนนั่นแหละที่เรารู้จักกันดีตัวนี้นะคะช่วยแก้อาการอ่อนเพลียนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยนะคือพีมีเพื่อนสนิทก็คือภูมิแพ้ขึ้นที่ตาแล้วต่อใต้ตาจะดำ
อืม ครับ อืม อืม ครับ เหรอ?
ขอบใต้ตาจะคล้ำตลอดเวลาเหมือนนอนไม่พอ
อ๋อ แต่จริง ๆ ไม่ใช่เป็นภูมิแพ้เหรอ?
เป็นภูมิแพ้
เฮ้ย เคยได้ยิน ๆ
ใช่เขาเรียกว่าภูมิแพ้ขึ้นตาเออบางคนเป็นภูมิแพ้แบบเป็นแพ้เหงื่อตัวเองออกกำลังกายเสร็จต้องอาบน้ำทันทีไม่งั้นผื่นขึ้น
เหรอ? เออๆ ๆๆเออ ๆ เคยได้ยิน อืม ๆ
นะคะบางคนเป็นภูมิแพ้เออแพ้ฝุ่นนี่จะแพ้เยอะนะคะ อาจจะเกิดจากตัวไรฝุ่นก็ดีคือมันเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องในร่างกายทั้งสิ้นนะคะ
อืม ๆ ๆ ครับผม อืม ครับ
วันนี้ตัวนี้ค่ะมีส่วนช่วยด้วยนะคะ และสำหรับคนที่เอ่อหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็ช่วยด้วยอืม
โอ้โฮ มีประโยชน์ อันนี้แค่อย่างแรกนะครับที่พูดถึงนะครับ มาถึงสารสกัดจากตังกุยเมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วว่าเขาบำรุงโลหิต
ค่ะ
เรื่องของโลหิตนะครับ แล้วก็เรื่องของลดไขมันในเส้นเลือด
ค่ะ
คู่กันเลย เพราะว่าบางทีไขมันที่เราไม่ได้ใช้
อืม
ว่าง่าย ๆ ว่ากินกันไปเยอะนั่นแหละ ขนมนมเนย
กินแล้วเกาะอยู่ที่เส้นเลือดเลยเนี่ย
ของของทอดเหรอที่จะเกิดไขมัน
ค่ะ
อะไรอีกอะ ขนมเนี่ยเยอะ ๆนะ
ของทอดเนยขนมปังเค้กขนมเค้กคุกกี้นะคะ
เออ อืม บางทีของทอดเนี่ยอื้อฮือ
บิงซูนะคะนมข้นนะคะบอกเลยนะคะ
โอ้โฮ คือ
เหล่านี้เลยค่ะ
คือทานได้แต่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม
ครีมเทียมจริงๆแล้วเนี่ยเอาตรงๆนะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ควรทานเลย
อืม จริงเหรอ?
ไม่ควรกินเข้าปากเลยแต่
แต่รสชาติมันน่าทานเหลือเกินน่ะรสชาติกับหน้าตาอะ
ใช่ไงคือถ้าเราคือพรีมก็เลยแนะนำว่าถ้าเราอยากใช้ชีวิตมีความสุขคือเราทานบ้างแต่เราต้องมีตัวช่วย
เออ ทำไง? อา นี่ไงในปริมาณ แล้วก็ช่วยมันขับออกไปอ๋อ
ใช่ ใช่ถูกต้องคือเราทานเข้าไปเนี่ยเพื่อความสุขในทางด้านสภาพจิตใจ
ครับ
สภาพแบบว่าโอ๊ยอร่อยมีความสุข happy อ
อื อ ๆ
ให้อะดรีนาลีนหลั่งแบบว่าฉันมีความสุขฮอร์โมนหลั่งออกมา
ครับ อืม
จากนั้นพอเรารู้ว่ามันเกิดผลเสียกับร่างกายเราก็ต้องมีตัวช่วยในการเอาออกไปด้วย
ครับ ถูกต้องเพราะว่าถ้ามันใช้ไม่หมดหรือว่าถูกเผาผลาญไม่หมดมันก็จะไปอุดตันอยู่ในระบบของเส้นเลือดนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เกิดเนี่ยพวกลดไขมันในเส้นเลือดต่างๆเนี่ยมาจากของที่มันเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืม
มันขับออกไปไม่หมดแล้วมันก็ไปตกค้างแบบนี้ แต่ตัวนี้จะเข้าไปช่วยนะครับตังกุยไปบำรุงโลหิตด้วย เพราะฉะนั้นบางคนหลายๆคนเนี่ยเลือกการดูแลบำรุงโลหิตโดยวิธีการบริจาคเลือดนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีและได้บุญมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะถูกต้อง
บางคนก็บริจาคเลือดโดยการที่ไปนั่งในที่ยุงเยอะๆได้ไหม
ก็ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
คืออย่าง คือแนะนำอย่างเรื่องบริจาคเลือดนะคะ
เออบางคนชอบไปตั้งวงหมูกระทะแล้วบริจาค <laughs> ทำไงทำไมอ่ะ
คุณผู้ชมก็ ผู้ชาย ผู้ชายควรจะบริจาคเลือด เพราะว่าผู้ชายไม่มีการเปลี่ยนถ่ายเลือดเหมือนผู้หญิง
เออเออผู้หญิงยังได้มีเปลี่ยนถ่ายในระบบของเขา
ใช่ผู้หญิงจะมีการเปลี่ยนถ่ายเลือดตลอดทุกเดือน
อืม
แต่ว่าผู้ชายไม่มีก็ควรจะบริจาคเลือด
แล้วลองคิดดูว่าวิธีอะไรที่คุณจะบำรุงเลือดในชีวิตประจำวันคุณล่ะไม่มีนะ
ยาก นอกจากว่าจะทานอาหารที่มีประโยชน์เออ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะไปช่วยเห็นไหมล่ะนี่แค่สองอย่างนะถึงตัวต่อไปครับ
ค่ะ ใช่ ก็ยังมีสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะ
ครับผม
ตัวนี้ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น
อืม
เหมือนกับว่าเวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายเนี่ย
ครับผม
ถ้าภูมิคุ้มกันทำงานไม่ดีปุ๊บเชื้อโรคต่างๆ
อืม ครับผม
มันก็จะเข้าสู่กระแสเลือด เข้าสู่ระบบการหายใจหรืออะไรก็ตามแต่เข้าสู่อวัยวะไปเลยอัตโนมัติซึ่งถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดี
ครับ อืม ครับ
ตัวนี้ก็จะทำงานอย่างฉับไวแล้วก็มาจับตัวเชื้อโรค แล้วก็ถูกอ่า
โอ้ดีมาก
ก็ถูกขับถ่ายออกไปปกตินะคะ
อืม
แล้วก็ยังช่วยป้องกันนะคะ โรคประสาทเสื่อมนะคะต้านอนุมูลอิสระค่ะ
อืมครับผม
และสำหรับคนที่มีปัญหาเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจนะคะ
ครับ
สำหรับสารสกัดเห็ดหลินจือตัวนี้มีส่วนช่วยสำหรับผู้ที่เป็นโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยนะครับอาการโรคหัวใจเบื้องต้นนี่ผมรู้มาก็จะเป็นพวกบางทีเหงื่อในมือมันออกมาเยอะนะ
ใช่ใช่
ใช่เปล่าลองสังเกตตัวเองดูนะเหงื่อในมือออกมา
ใช่ เหงื่อที่มือบางคนจะใช่เหงื่อมือ
แล้วก็ทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันมันมันเหนื่อยง่ายแต่ว่ามีการเสียดหรือเจ็บหน้าอก
ค่ะ ถูกต้อง
ที่มันรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วมันแป๊บๆอะไรก็ต้องไปตรวจดูนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณจะเริ่มบำรุงและดูแลเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับเพราะว่ามีเห็ดหลินจือนั่นเองนะครับมาต่อกันที่เรื่องของอ่าสารสกัดตัวนี้พูดไปคนไทยเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบขึ้นไปรู้จักแน่นอนนั่นคือโสมนั่นเองครับน้องพิมพ์นะครับ
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว
ป้องกันความชรานะครับแล้วก็ยังช่วยในระบบย่อยอาหารใครว่าระบบย่อยไม่สำคัญ
อืม
สำคัญมากๆถ้าระบบย่อยดีการนำไปใช้หรือว่าการขับถ่ายดีทุกอย่างร่างกายธาตุทั้งสี่มันก็จะดีขึ้นนะครับอืม
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าร่างกายย่อยอาหารไม่ดีอย่างแรกเลยคือมันจะไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
ครับ อืม นี่แหละนี่แหละจำเป็นมากๆตัวนี้ไปช่วยในระบบการย่อยนะครับแล้วก็ยังช่วยในเรื่องความจำนะครับแล้วก็ยังช่วยในการควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือด
นะคะอันนี้ก็เลยมีส่วนช่วยนะคะ ค่ะ
นะให้มันแบบว่าปกติแล้วก็ให้มันดีขึ้นนะครับนี่คืออ่าคุณสมบัติของโสมครับน้องพิมพ์ครับดีไหม
ค่ะ อืมค่ะ มีมากเลย
ดีเนาะอืม
และตัวสุดท้ายก็คือสารสกัดจากเกากี้นั่นเองตัวนี้นะคะช่วยแก้อาการอ่อนเพลียนะคะบำรุงสายตา
ครับ อืม ครับ
แก้โรคอัลไซเมอร์นะคะ
อืม
ลดความดันโลหิตและช่วย ทำให้ตับทำงานแบบปกตินะคะ อันนี้มีความสำคัญมากนะคะ
อืมดีดี ๆ ๆ ตับนี่สำคัญมากนะ อย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยโรคตับเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันไปแบบเฉียบพลันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในครอบครัวผมคุณลุงก็ไปแบบเฉียบพลันนะ
ใช
คือพอเป็นแล้วทรุดเลย
่ อืม
คือตอนที่ยังไม่เป็นเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอก
ไม่ไม่เชิงยังไม่เป็น คือเป็นอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่รู้
อา แต่ไม่ได้ คือมันเหมือนมันรักษาหายได้ง่าย
ยังเป็นไม่หนัก
ๆ ไม่หนัก แต่พอมันเกิดอาการที่มันทรุด
ใช่
มันทรุดเลย ทรุดแล้วไปเร็วมากนะครับอย่าง
ใช่ใช่ ใช่
อย่างคุณลุงผมเนี่ยทาน เอ่อ ดื่มสุราเยอะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของตับแข็ง
อ๋อ
เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตับแข็งก็เกิดจากการที่ไขมันเกาะตับ
ก็เขาไม่ได้แสดงอาการอะไรเลยไง
อืม
แต่พอถึงเวลาเนี่ยมันทรุดหนัก เข้าโรงพยาบาลทีเดียวนี่คือยาวเลย
ค่ะ แล้วก็ต้องเตือนคุณผู้ชมหลาย
เออต้องระวังนะครับอืม
ๆท่านที่ไม่เคยบำรุงตับนะคะต้องบอกก่อนว่ากาแฟหยงหมิงมีส่วนช่วยด้วยรวมถึงนะคะ
ทำไงดีอะ? อืม
คนที่บอกว่าเราไม่ได้เป็นคนดื่มแอลกอฮอล์หนักอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่มีทางเป็นเอ่อเป็นโรคตับแข็งอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ๆ ๆ บางคนคิดว่าไม่เป็น แล้วยังไง
ไม่ได้ เพราะว่าถ้าคนที่สังเกตตัวเองนะ
ทำไม? อืม
ถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์แล้วตัวเราแดงง่าย ดื่มไปได้เดียวหน้าแดง
อ้าวเหรอ?
เลือดสูบฉีดตัวแดง
เฮ้ย เป็นด้วยนะเนี่ยอืม
อันนั้นแหละค่ะเสี่ยงเป็นโรคตับแข็ง
อืม
คือไม่จำเป็นว่าต้องดื่มเยอะเลย เพราะว่าบุคคลที่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วตัวแดงง่ายคือร่างกายเนี่ยมีสารที่ใช้ในการขับแอลกอฮอล์ต่ำ
อืมอืม ๆ อืม
นั่นเอง ก็เลยทำให้ส่งผลเอฟเฟกต์ก็คือตัวแดงนะคะ พอมันมีสารตัวนี้ขับแอลกอฮอล์ต่ำปุ๊บทำให้มันจะเกิดโรคเกี่ยวกับตับได้ง่ายขึ้น
อืม
เพราะว่าแอลกอ้ฮอล์เนี่ยมันจะไปขับออกจากตับ
โอ
ไปทางตับนะคะ
เออ
ตับเป็นตัว metabolize ออกไป
ทีมงาน แสดงว่าทีมงานผมนี่ไม่ต้องกลัวเป็นโรคตับเลยนะ
เพราะว่าดื่มกัน
ยังไงก็ไม่แดง กินยังไงก็ไม่แดง
ไม่แต่คือถ้ากินไม่แดงอะก็กินมากก็มีสิทธิ์อ่าเพราะว่าถ้าตับมีแอลกอฮอล์เยอะเนี่ยมันจะมีผลกับกระบวนการขับไขมันออกจากตับ
อ้าวเหรอเออ ต้องระวัง เออ
พอมันขับไขมันออกจากตับไม่ได้
เออ
ไขมันก็เลยพอกตับไงตับก็เลยแข็งใช่
เนี่ยต้องดูแล ต้องดูแลต้องดูแลดี ๆ บางทีต้องสังเกตอาการ
ใช่ค่ะ
บางคนไม่คิดว่าตัวเองไม่ อาจจะไม่เป็นหรอก อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่น้องพิมบอก
และเซลล์ตับเนี่ยใช้เวลาในการฟื้นฟูนานมากรวมถึงไม่ไม่การันตี
อืม ๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสามารถฟื้นฟูได้ด้วยความรวดเร็ว
อืม อืม
ต้องอาศัยในเรื่องของสารอาหารที่มีประโยชน์ต่างๆมากมายแล้ววันนี้ถ้าคุณยังไม่เคยลองทานอะไรที่มันช่วยเลย
ครับผม อืม
วันนี้ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นง่ายๆนะคะ กับการดื่มกาแฟตอนเช้าของคุณกับกาแฟหยงหมิงนั่นเองค่ะ
ครับผมนะครับ ก็จะได้กาแฟด้วย ได้รสชาติที่ดี
ค่ะ
ได้สิ่งที่คุณเคยทาน อ่า กลิ่นรสชาติก็จะคุ้นเคยเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่คุณได้ประโยชน์จากสมุนไพรจีนมากมายกว่า ต้องบอก สามสิบ ชนิดนะครับที่บวกเข้าไปนะครับและยังไม่พอครับวันนี้ถ้าคุณทานเนี่ย
ใช่แล้วนะคะ อืม
ต้องบอกว่าราคาต่อกล่องผมเห็นก็ตกใจแล้วนะปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
อ่า คนทั่วไปอ่า
ไปที่ช็อปทั่วไป
ไม่ใช่สมาชิกก่อนนะ จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ นี่ เดี๋ยวกล้องจะซูมเข้ามาจะเห็นว่าราคาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ถูกต้อง
แต่ถ้าคุณเป็นสมาชิกอยู่แล้วในครอบครัวของเราเนี่ยเราขายเพียงแค่
อืม
สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ
พี วี ซี สิบสองจุดห้า ครับ นี่คือความพิเศษของโปรโมชั่นนะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ ก็คือถ้าซื้อ สิบ กล่องเนี่ย ก็จะได้ทั้งหมด
อืม
สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี นั่นเอง แต่วันนี้ค่ะสำหรับโปรโมชั่นผู้แนะนำนะคะในการซื้อผลิตภัณฑ์กาแฟหยงหมิงนะคะครบ
ถูกต้อง อืม ครับ
หนึ่งพัน กล่องนะคะ รับไปเลยค่ะ หนึ่ง สิทธิ์ในการบินลัดฟ้าไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีฟรีๆนะคะ คุณผู้ชมง่ายๆแบบนี้นะคะ
ครับ
แนะนำกาแฟหยงหมิง หนึ่งพัน กล่องนะคะ แนะนำแค่ หนึ่งพัน กล่องนะ รวมของเราด้วยนะคะ
อืม
ที่มีการซื้อนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ไปเกาหลีเลยอ่าและอย่าลืมนะคะ
ใช่แล้ว
ถ้าจะซื้อเนี่ยให้ซื้อในราคาโปรโมชั่นที่รายการเราบอกต่อด้วยนะ วันนี้สามารถเดินเข้าไปที่
เออ
JC Shop นะคะ ทั่วประเทศทุกสาขาได้เลยทีเดียว
นี่มี นี่มี อย.มีอะไรนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้กล้องซูมหน่อยไหม
แจ้ง แจ้งทุกอย่างมาหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ด้านข้างกล่อง เพราะฉะนั้นนี่ปลอดภัยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์มาตรฐานอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยกย่องว่าเนี่ยเขามีมาตรฐานในการผลิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
จะมีส่วนผสมบอกนะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดู อย.นะครับ
ค่ะ
เนี่ยมี อย.ฝั่งนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ
เออ
นี่นี่เห็นไหมครับน้องพิมพ์ครับเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยแล้วก็หนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบซองครับน้องพิมพ์ทานได้สิบวันถ้าทานวันละอ่า
ชัดเจนนะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
หนึ่งแก้วในตอนเช้าๆแบบนี้ก็เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ
มีวันเดือนปีที่ผลิตชัดเจนนะคะวันหมดอายุวันผลิตนะคะ
นะฮะ ถูกต้องครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะคะ และสามารถทานได้ปลอดภัยต้องมีแบบนี้ฉลากครบถ้วนนะคะ รวมถึงค่ะแพคเกจจิ้ง การบรรจุนะคะความเออเขาเรียกว่าความสะอาดปลอดภัยในมาตรฐานการผลิตค่ะมีอย่างแน่นอนกับแฟยงหมิง
ครับ อืม ดีมากๆครับ
วันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ รวมถึงค่ะฝากเอาไว้นะคะ
เข้าไปเลย JC Shop
ใช่สามารถรับชมรายการเรานะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน JC M Commerce ก็ได้
อืม
หรือผ่านการไลฟ์เอ่อแฟนเพจ Facebook World ขีดจอแอนคอยแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ
ครับ
ด้วยการพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาระหว่างที่เราไลฟ์นะคะหรือว่าโทรสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับทางบริษัทจอแอนคอยหรือโปรโมชั่นที่เบอร์
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ
ครับแล้วกลับมาเจอกันในครั้งหน้าครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ